เริ่มเลยครับยกแรกครับบัวขาวแสนชัยครับ ดูอย่างนี้นี่แสนชัยตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าเรื่องของความแคล่วคล่องว่องไวนี่แน่นอนครับอยู่ที่โค้ชมวยสารคามแล้วครับ
ครับ
แสนชัย ถีบซ้ายครับสกัดไว้ บัวขาวยังไม่เร่งอะไรมากครับ ใส่เฉียวหน้าครับลูกนี้ขนจมูกปลิวครับ
หลบสวยๆของบัวขาวครับ
โอ้โหเข่าครับ
เข่าของบัวขาวนี่ หนักแน่นอนครับ
มีจิ้มลำตัวนะครับบัวขาว เตะไปที่ขาครับเริ่มเจาะยางครับบริเวณพับนอก แม้ว่านอกสังเวียนจะเป็นเพื่อนรักกันครับแต่ว่าวันนี้ต้องมาทำหน้าที่นักมวยนะครับ สับไปที่พับนอก
ใส่เต็มแน่นอนนะครับ
โอ้โห เข่าซ้ายครับ นักมวยตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่แสนชัยเติมมาก็โอ้ยเตะเขายอดหน้าเอาเข่ามาแล้วครับ โอ้โหปลุกเสือหลับให้ตื่นหรือเปล่าครับ พยายามเล่นงานช่วงล่างนะครับบัวขาว แต่ว่าลูกนี้อาศัยเหลี่ยมครับแสนชัย เจาะไปที่พับนอกครับโอ้ยขว้างมาซ้ายมาครับ
บัวขาวเน้นเจาะล่างตัดล่างของแสนชัยนะครับยกแรก
เจาะแรงนะครับเตะแรงครับพับนอก อุ้ยยังไงครับเจ็บหรือเปล่าครับแสนชัย โดนเจาะไปเรื่อยๆนี่อาจจะมีสิทธิ์เจ็บเลย